ตอนนี้ก็มาดูของผู้ชายบ้างนะครับ AC/DC เยอะแยะไปหมดนะครับ มาทาลิก้าใช่ไหมฮะตัวละเท่าไหร่เอ่ย14 ดอลนะฮะ รินชเป็นอะไรไม่รู้เนาะ The Rolling Stone แล้วก็คนนี้ก็อยู่รัฐนี้แหละ มาเล่ Guns N' Roses อะไรต่างๆนะครับผม อันนี้อะไร เอ็นวิสหรือเปล่าเพสรีหรือเปล่าไม่รู้ใครนะ หรือนักมวยก็ไม่รู้หมอนี่ครับ ที่ชอบตลกจุล ประมาณนี้ครับผม เสื้อการ์ตูนแม็กกี้เมาส์ นะครับผม การ์ตูนนะฮะ นี่ใครเอามาไว้ตรงนี้ <coughs> มาวิน <coughs> อะไรต่างๆนะครับผมประมาณนี้แหละ นะฮะนี่ลูกสาวชอบครับตัวเนี้ย ก็ตัวละ14 ดอลหรือเปล่าครับผมประมาณนั้นแหละเนี่ยลูกสาวชอบไอ้ตัวนี้ ชื่ออะไรเนาะโยดาอะไรต่างๆของ Star Wars หรือเปล่า นะฮะ ประมาณนี้นะครับผม ทั้งการ์ตูนทั้งอะไรต่างๆที่มันดังๆแหละ นะครับผม เสื้อวงหายไปไหนมีทำไมมีเท่านี้นะมีวงเยอะแยะนะ ก็คงประมาณนี้ที่หลักๆนะครับผมมาเล่ใช่ไหม Guns N' Roses The Rolling Stone Metallica นะ AC/DC Led Zeppelin โอ้ก็เยอะแล้วนะ ฮะ แล้วคนดำนั้นผมก็ไม่รู้จัก ประมาณนี้ฮะอันนี้เสื้อวงตัวละ14 ดอล ประมาณนั้น นี่ใครเอ่ยลองดูดิโอ้หมอนี่ฮะ ผมก็ไม่ค่อยรู้เนาะ The Rolling Stone นะแบบนี้คนนิยม ก็ตัวละประมาณนี้ฮะ14 ดอล ดอลละ34นะฮะอันนี้ก็มาดูเสื้อผ้าหน่อย รีวายน่าจะเป็นตัวนี้นะฮะ ใช่หรือเปล่า รีวายนะเสื้อแบบนี้ ไม่รู้ตัวเท่าไหร่นะรีวายเนี่ยรีวายดำ ถ้าคนชอบแบบรีวายก็ของแท้แน่นอนครับผม กางเกงเอ่ยรุ่นไหนก็ว่าไปผมชอบรุ่นนี้เนี่ย511ชอบรุ่นนี้มาก คนไทยชอบ501นะ คนไทยชอบ501เป็นหลัก นี่ก็เสื้อรีวายนะครับผม ประมาณนี้นะ ผมชอบรุ่นนี้แหละ 501 ขาเดฟอะ พูดง่ายๆ นะฮะ คนไทยชอบ 501 ที่มีกระดุมนะ นี่ก็เสื้อแบบนี้เนาะ รีวายนะครับผม ตัวเท่าไหร่ โอ้ อันนี้ลดราคาครับผมเนี่ย ลดถึง 30-70% นู่น ไม่ธรรมดานะ เหลือเท่าไหร่ไม่รู้ละ นี่รีวายนะครับผม รีวาย 501 มีหรือเปล่า รุ่นกระดุมเนาะ ไม่ใช่ แถวนี้ก็เป็น น่าจะเป็นเสื้อวง เสื้อการ์ตูนอะไรประมาณนั้นนะ เรดแชมเปี้ยนหรือเปล่าตัวนี้นะฮะ โอเคนะ แค่นี้ก่อนครับผม นี่ก็ยังเป็นเสื้อกันหนาวนะฮะ มีหูดหรือเปล่า ไม่มีเนาะ นี่มีหูดนะฮะ คนไทยชอบ นี่ลดราคานะเนี่ย ลดราคานะฮะ ตัวเท่าไหร่ไม่รู้ เดี๋ยวนี้เหลือเท่าไหร่นะ เหลือตัวละ 20 ดอล นะ เสื้อกันหนงกันหนาว แรงเลอร์ครับผม โอเคนะ แค่นี้ก่อน บายบายครับ บายบายครับผม นี่ยีนเนาะ นี่รองเท้าครับผม นี่เสื้อแบบคาวบอยหรืออะไรประมาณนั้นมั้ง นะฮะ มันหน้าหนาวเขาก็จะลดออกแล้วครับผม นี่เสื้อกีฬา นี่เป็นหมวกบ้างนะครับผม รองเท้า แว่นตา แว่นตา อยากได้แว่นตาสีเหลืองๆ ครับผม ค่อยว่ากัน ใส่กลางคืนน่ะ ใส่กลางคืนครับผม